ไม่เตะมือไว้
ใช่
นี่ฮู้มาเลยนะ
อ๋อ มีหู้เลยเหรอ
นี่เตะมาเลย
ยูแกะมาเลย มีดังว่ายังไงนะ
ฮู้
เออโอ้ป๊าป๊าซื้อให้ตัวใหญ่เลย นี่คืออะไรคะ
หนาว
ลาบูบู
ลาบู
และลาบูบูร้องยังไง ลาบู ลาบู ลาบูบูบู ไหนแกะดูสิคะ แกะเป็นไหม
เอาตาตาตัวนะ
โอ้ป๊าป๊าซื้อให้ตัวใหญ่
ตาตา
เอ๋ออกมาเลย
อะไรนะลูก
ตาตา
เอากันไกรก่อน อ๋อโอเค
อ๋อเก่งจังเก่งเลยเหรอ
ไหนมันไม่ช่วยแกะไหมคะ
ดู
ไหน
ตัวใดดูเตะ
ยูแกะให้นะ
เตะมันอด
ไหนหันหน้ามาบอกพี่ๆก่อนว่าหนูกำลังแกะอะไรคะ
เก็บไม่ออก
ไหน อ้วนอ้วนๆ
เก็บไม่ออก
แกะอะไรอยู่คะ
ลาบู
ลาบูตัวใหญ่ไหม
อะไร
ไหนอุ้มไหวไหมลองอุ้มสิ โอ้โอ้โอ้
มามาอุ้มไหม
อุ้มไหวอ่าแกะเลยค่ะไม่อยากเห็นแล้ว
ไหนดูใจ
นี่แกะตรงนี้เดี๋ยวป้าทำให้นี่ตรงนี้ค่ะอายุดึงออกมาแบบนี้เอ
อุ้ย
อแล้วก็ตรงนี้ดึงขึ้นมา
อุ้ย จุดอุ้ย
แล้วดึงนี้ค่ะ ดึงเลยอึ๊บจุ
อุ้ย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 
ปีปี
อีกนิดเดียว
เอาเปิดเร็วลาบูบูแกะออกมาเร็วอ้ายหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้โอ๊ย
นี่ออกมาแล้ว อ่ามีอันนี้ด้วย
ตัวใหญ่เลยแบบไปซื้อให้
นี่
นี่
เจอเจอ
มันคืออะไรคะว้าว
เอาค่ะ
ว้าว
หนึ่ง สอง
ดูแต่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแกะให้นะ
ดึงเลย
ดึงเลย เอาอุ้ยอุ้ย
อืมอืม
โอ้ทุกคน ว้าวไหนดูสิโอ้ไหนหันหน้าลาบูบูมาค่ะ ไหนหันหน้าลาบูโอ้โหน่ารักจังเลย ไหนทำหน้าเหมือนลาบูบูจิเอ้ยตัวใหญ่ไหมคะลูก
นี่ดาวดู
ลาบูบู
ตายแต่ไป
โอ้โห
ไป อ้าว
โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
นี่อ่านหน้าห้องนี้
อ้าวยกไปเก็บไป ยกไปเก็บ ยกไปเก็บค่ะ ยกไปเก็บไหมคะอืมโอ้โหโอ้โหลาบูบูตา
ดูแต่
เอาดึงตรงนี้ที่ป๊าป๊าสอนน่ะ นั่นแหละ ใช่เลยค่ะ ว้าว
ไม่เตะมือไว้
ใช่
นี่ฮู้มาเลยนะ
อ๋อ มีหู้เลยเหรอ
นี่เตะมาเลย
ยูแกะมาเลย มีดังว่ายังไงนะ
ฮู้
เออ มีดังยังไง เมื่อกี้มีดังยังไงฮิวอุ้ยทำอะไรน่ะ อุ้ย อุ้ยลาบูบูโดนเก็บแล้ว
หานี่ตานะ
อืม
น่ะโอ้ย
จะทำให้นะโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันคืออะไรคะ บอกทุกคน
นาโวนี่สีฟ้าฟ้า
อ่า
ตาพ่อน่ะ
ใครซื้อให้ลูก อุ้มไหวเหรอ เอ๋เอ๋ยังไง เอ๋เอ๋
อื มอื
เอาพาลาบูบูไปดูกระจกซิไป
ม